สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็ตาจ้องตาประสานกัน <laughs> แล้วก็เรื่องราวในอดีตต่างๆมากมายนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ติดตามรับฟังกันต่อเลยเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด จุดประกาย เหนือธาราธมินยอดฝีมือจากนิกายต่างๆต่างเฝ้าดูฉากนี้ด้วยความประหลาดใจ ใครจะไปคาดคิดว่าก่อนที่นิกายต่างๆมากมายจะเริ่มแย่งชิงกับตาประทับศักดิ์สิทธิ์ชางส่วนนี้นิกายชางส่วนก็ได้จัดแสดงที่น่าตื่นเต้นแล้วเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นทำให้แม้แต่ยอดฝีมือหลายๆคนก็รู้สึกตึงเครียดในการคาดเดาแต่บุคคลหลายคนต่างจ้องมองไปที่ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนซึ่งกำลังยิ้มอยู่ดูเหมือนว่าการล่มสลายของนิกายชางซวนจะเป็นแผนการที่ราบรื่นซึ่งจัดทำโดยนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ ในอาณาเขตลึกลับใบหน้าโจหยวนบิดเบี้ยวเช่นเดียวกันเหตุการณ์ที่พลิกผันอย่างรุนแรงส่งผลกระทบต่อเขาอย่างมากอีกด้วยเมื่อไม่นานมานี้เขาเกือบจะเชื่อว่าการตายของปรมาจารย์ชางซวนมีความเชื่อมโยงกับปรมาจารย์หลิวเหลียนยี่แต่ในตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าทั้งปรมาจารย์หลิวเหลียนยี่และหลิงจุนต่างถูกหลอกใช้เท่านั้นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือปรมาจารย์เล่ยจุน เขานั้นคาดไม่ถึงเลยจริงๆโจหยวนกลืนน้ำลายลงคอปรมาจารย์เล่ยจุนดำรงตำแหน่งระดับสูงในนิกายชางซวนแต่กลับมีสถานะค่อนข้างอ่อนแอที่สุดในบรรดาปรมาจารย์ทั้งหมดแท้จริงแล้วโจหยวนแทบไม่ได้ติดต่อกับเขาเลยตั้งแต่เข้าร่วมนิกายชางซวนมาจากที่โจหยวนจำได้ปรมาจารย์เล่ยจุนเป็นปรมาจารย์ยอดเขาคุกสายฟ้าที่ไม่เคยยิ้มแย้มในนิกายซึ่งศิษย์หลายคนทั้งเคารพและเกรงกลัวปรมาจารย์เล่ยจุนรักษาความเป็นกลางในเรื่องต่างๆของนิกายมาโดยตลอดโดยพื้นฐานแล้วเขาเป็นผู้อาวุโสระดับสูงของนิกาย ในบางครั้งผู้นำนิกายชิงหยางก็ยังมาขอคำแนะนำจากเขาอีกด้วยใครจะไปคาดคิดว่าบุคคลคนเดียวกันนี้ที่ดูเหมือนแทบไม่มีตัวตนจะกลายเป็นผู้ร้ายที่ผลักดันให้ปรมาจารย์ชางซวนไปสู่ความตายไม่ใช่แค่โจหยวนเท่านั้นที่ไม่เชื่อแม้แต่ปรมาจารย์หลิวเหลียนยี่และคนอื่นๆต่างจ้องมองไปที่ปรมาจารย์เล่ยจุนด้วยความโกรธและสับสน ผู้นำนิกายชิงหยางจ้องปรมาจารย์เล่ยจุนซึ่งความพยายามในก่อนหน้านี้ของเขานั้นต้องการจะโจมตี ผู้อาวุโสไปเหมยและเขาก็ถูกขัดขวางโดยผู้เฒ่าเสวียนผู้นำนิกายชิงหยางจึงถามว่า หอคัมภีร์ ไม่ได้ถูกดูแลโดยปรมาจารย์เล่ยจุนเลยมีเพียงท่านเท่านั้นที่ดูแลหอคัมภีร์ที่จะสามารถชี้แนะศิษย์น้องให้เห็นสิ่งที่ท่านต้องการให้นางได้เห็นแม้ว่านางจะไม่รู้ตัวก็ตาม ท่านทำแบบนี้ทำไม อาจารย์เคยปฏิบัติกับท่านไม่ดีบ้างหรือเปล่าใบหน้าปรมาจารย์เล่ยจุนยังคงไร้ซึ่งอารมณ์ภายใต้สายตาที่โกรธเกรี้ยวของเขาเขาเหลือบมองไปยังผู้เฒ่าเสวียนและยิ้มจางๆปรมาจารย์ช้างซวนใจดีกับข้ามา แต่ข้าไม่เคยมีความสุขเลยปรมาจารย์เล่ยจุนเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าเวลาผ่านไปสักพักก่อนที่เขาจะพูดต่อด้วยเสียงเฉยเมย ปรมาจารย์ช้างซวนและข้ารู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก แต่พวกเจ้าทุกคนไม่อาจจะเคยรู้มาก่อนว่าข้าเป็นอัจฉริยะในสายตาของทุกคนตั้งแต่แรกเริ่ม ในขณะที่ช้างซวนเป็นเพียงตัวประกอบอยู่เบื้องหลังข้าเท่านั้น เขาเห็นข้าเป็นพี่ชายและเคารพรักข้าในทางกลับกันข้าก็ปกป้องเขาและในบางครั้งก็ให้ทรัพยากรในการฝึกฝนแก่เขาอีกด้วยแต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป เขาค่อยๆเติบโตขึ้นในที่สุดก็ผลิบานเผยเห็นถึงความฉลาดล้ำเลิศในขณะที่เขากลายเป็นยอดฝีมือระดับสูงของโลกในเวลานั้นข้าก็ได้อยู่ไกลจากเขาทำได้เพียงมองด้านหลังเขาจากระยะไกลเท่านั้น ไม่มีใครจำข้าได้อีกแล้วแถมยังหัวเราะเยาะเย้ยข้าอีกต่างหาก ฮ่าฮ่าฮ่าคนอย่างเจ้านะเหรอไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นพี่ชายของเขาหรอกคำพูดพวกนี้เป็นสิ่งที่ได้ยินเสมอมา ต่อมาเขาได้ก่อตั้งนิกายช้างซวนช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเราก็ยิ่งกว้างขึ้นเขาได้เชิญข้าเข้าร่วมนิกายช้างซวนและด้วยเหตุนี้ข้าจึงกลายเป็นปรมาจารย์เล่ยจุน แต่ภายในนิกายช้างซวนไม่มีใครเทียบได้กับความฉลาดอันแพรวพราวของเขาทั้งโลกจะมองเขาด้วยความเคารพเสมอเช่นเดียวกับเขาเคยมองข้าเมื่อก่อน แต่ในตอนนี้ ข้าได้กลายเป็นอดีตไปแล้ว ทุกคนพูดว่าหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเขา ข้าคงไม่ได้กลายเป็นปรมาจารย์ของนิกายช้างซวน ข้าพยายามพิสูจน์ตนเองอย่างหนักแต่ว่าเขาก็เก่งเกินไป ข้าหมดหวังแล้วเพราะข้ารู้ว่าไม่มีวันตามเขาทันข้าเริ่มคิดว่าเขาเป็นดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงจ้าในขณะที่ข้าเป็นดวงดาวที่มองไม่เห็นภายใต้ความสว่างไสวของเขา ข้าต้องการให้โลกได้รู้จักข้าบางทีนั่นอาจจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อดวงอาทิตย์ตกดินเท่านั้น ทุกคนมองไปที่เล่ยจุนด้วยสายตาซับซ้อนพวกเขายังจำได้ด้วยว่าเมื่อคนคนนั้นได้ปราบสวรรค์ชางซวนทั้งหมดแล้วทุกคนจากรุ่นนั้นทำได้เพียงแต่หดหัวกลับภายใต้แสงอันยิ่งใหญ่ของเขา ในที่สุดพวกเขาก็ยอมรับมันได้และคนที่เคยฉายแสงไปที่ปรมาจารย์ชางซวนกลับไม่สามารถยอมรับความแตกต่างยิ่งใหญ่ระหว่างพวกเขาได้บางทียิ่งปรมาจารย์ชางซวนปฏิบัติกับเขาดีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกอับอายมากยิ่งขึ้นเท่านั้นและมันก็ค่อยกลายเป็นความหลงไหลที่ไม่ดีเห็นได้ชัดว่าปรมาจารย์เล่ยจุนเป็นคนที่มีอคติมากเขาแค่ปกปิดมันไว้อย่างดี มือเหี่ยวๆของผู้เฒ่าเสวียนจับข้อมือปรมาจารย์เล่ยจุนแน่นขึ้นราวกับกรงเล็บอินทรีขณะที่เขากระซิบด้วยเสียงแหบพร่า นี่คือเหตุผลของเจ้า ปรมาจารย์ให้ความช่วยเหลือเจ้ามากมายแค่ไหนเมื่อเจ้ามาที่นิกายช้างส่วนนี้ เจ้าได้รับคำแนะนำจากเขามากแค่ไหน ถ้าไม่มีอาจารย์ตอนนี้เจ้าจะได้อยู่ตรงนี้หรือไม่ปรมาจารย์เล่ยจุนยิ้ม <laughs> ดูสิ แม้แต่เจ้าก็ยังคิดว่าข้าไม่มีอะไรเลยถ้าไม่มีปรมาจารย์ช้างส่วน เฮ้ย นั่นไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องการเลย ดังนั้นเมื่อเซิ่งหยวนติดต่อข้ามาข้าจึงสัญญาว่าจะร่วมมือกับเขาเพราะข้ารู้สึกว่าถึงเวลาที่ดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างจ้าจะต้องตกลงมาแล้ว ข้าอยากพิสูจน์ให้โลกได้รู้ว่าข้าสามารถโดดเด่นยิ่งกว่าโดยไม่มีเขา เจ้าทรยศนิกายของเจ้าและถ่มน้ำลายใส่ผู้มีพระคุณเจ้าคิดจริงๆหรือว่าตอนนี้เจ้าเจิดจ้ามากกว่าเดิมผู้เฒ่าเสวียนกล่าวอย่างโกรธจัดพลังหยวนอันน่าสะพรึงกลัวพุ่งออกมาจากร่างของเขาขณะปล่อยฝ่ามือออกไปทำให้มิติแตกสลาย ปรมาจารย์เล่ยจุนมองอย่างเฉยเมยต่อฝ่ามืออันน่าสะพรึงกลัวของผู้เฒ่าเสวียนในเวลาต่อมาเขตแดนแห่งกฎขนาดใหญ่ก็ปรากฏออกมาจากร่างของเขาฝ่ามือผู้เฒ่าเสวียนกระแทกไปที่เขตแดนแห่งกฎทำให้มันสั่นไหวอย่างรุนแรงแต่สุดท้ายการโจมตีของเขาก็ไม่สามารถทำร้ายเขตแดนแห่งกฎได้ นี่เจ้าไปถึงขั้นสภาวะเขตวิถีแล้วดวงตาของผู้เฒ่าเสวียนเคร่งขรึมขณะที่เขามองดูปรมาจารย์เล่ยจุนการแสดงออกของผู้เฒ่าไปเหมยปรมาจารย์แห่งยอดเขาหงหยาและคนอื่นๆก็เปลี่ยนไปอย่างมากภายในนิกายชางซวนมีเพียงผู้นำนิกายชิงหยางเท่านั้นที่ก้าวเข้าสู่ขั้นสภาวะเขตวิถีอย่างแท้จริงในขณะที่คนอื่นๆอยู่บนจุดสูงสุดของขั้นทารกหยวนเท่านั้นแม้ว่าพวกเขาจะได้เริ่มสัมผัสของพลังเขตแดนแห่งกฎแล้วแต่พวกเขาก็ยังไม่บรรลุขั้นได้อย่างแท้จริงใครจะไปคิดว่าเล่ยจุนจะเป็นคนแรกในกลุ่มของพวกเขาที่เข้าสู่ขั้นสภาวะเขตวิถีโดยไม่มีใครรู้ความลับนี้ถูกซ่อนไว้ลึกเกินไป ปรมาจารย์เล่ยจุนยิ้มจางๆข้าก้าวเข้าสู่ขั้นสภาวะเขตวิถีเมื่อช้างสวนตาย ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าข้าคิดถูกข้าไม่มีปรมาจารย์ช้างสวนโลกนี้ก็จะได้รู้จักข้าในฐานะปรมาจารย์เล่ยจุนเจียงเล่ยจุนดวงตาผู้นำนิกายชิงหยางกลายเป็นเย็นชาอย่างเจ็บปวด ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดอะไรต่อไปอีกแล้วร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยพลังสภาวะเขตวิถีนิกายชางซวนกลายเป็นตัวตลกแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เล่ยจุนก็ได้ทรยศต่อนิกายชางซวนและต้องถูกลงโทษ แต่ขณะที่ผู้นำนิกายชิงหยางตั้งใจที่จะดำเนินการจู่ๆก็มีแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวเข้ามาครอบงำ ดวงตาสีเงินของผู้นำนิกายเซิงหยวนจ้องมองไปที่ผู้นำนิกายชิงหยางด้วยรอยยิ้ม เขาคงไม่นั่งเฉยๆแล้วดูผู้นำนิกายชิงหยางและคนอื่นจัดการกับปรมาจารย์เล่ยจุนแน่ ผู้นำนิกายชิงหยางนี่เป็นเรื่องภายในนิกายชางซวนทำไมสร้างเรื่องขึ้นที่นี่เล่านอกจากนี้ยังมีเรื่องสำคัญกว่านั้น ดวงตาสีเงินของผู้นำนิกายเซิ่งหยวนหันไปทางตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนด้วยท่าทีที่ไม่อาจเข้าใจได้ขณะที่เสียงของเขาดังสะท้อนไปทั่วบริเวณเมื่อทุกคนได้อยู่ที่นี่แล้วเป็นเวลาอันดีที่จะหารือกันว่าควรทำอย่างไรกับตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนนี้ น้ำเสียงของผู้นำนิกายเซิ่งหยวนดังขึ้นอีกครั้งบรรยากาศก็ได้เปลี่ยนไปดวงตาทุกคนต่างกระพริบด้วยความคิดนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เป็นนิกายที่ทรงพลังที่สุดในสวรรค์ชางซวนปัจจุบันโดยมีนิกายชางซวนตามหลังพวกเขาอยู่เล็กน้อยมีความบาดหมางกันอย่างลึกซึ้งระหว่างทั้งสองฝ่ายและพวกเขามักจะปะทะกันทุกครั้งที่พบ ดังนั้นยอดฝีมือคนอื่นๆจึงสามารถนั่งบนภูเขาชมเสือต่อสู้กันไม่มีใครคาดคิดว่าผู้นำนิกายเซิ่งหยวนจะโยนความลับอันยิ่งใหญ่ออกมาซึ่งทำให้นิกายชางซวนสั่นคลอนในทันทีนิกายชางซวนได้สูญเสียปรมาจารย์ไปในขณะที่ศัตรูได้รับผู้ที่แข็งแกร่งในระดับสภาวะเขตวิถีอาจกล่าวได้ว่าตอนนี้พวกเขาในปัจจุบันนั้นเป็นปัญหาที่ใหญ่หลวงแล้วในทางกลับกันอำนาจอันยิ่งใหญ่ของนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ก็ยิ่งมีมากขึ้นไม่มีใครเทียบได้ภายในอาณาเขตลึกลับโจหยวนรับรู้ได้ถึงสถานการณ์นี้ทำให้ดวงตาของเขาเริ่มเป็นกังวลนิกายชางซวนเป็นผู้ให้การสนับสนุนเขาดังนั้นสถานการณ์จะกลายเป็นยิ่งเลวร้ายสำหรับเขาหากนิกายชางซวนไม่สามารถต่อสู้กับนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ได้ในสถานการณ์ปัจจุบันสภาวะขุมพลังจิตตัวเล็กๆเช่นเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมต่อสู้ทำได้เพียงเฝ้าดูอย่างกระวนกระวายอยู่ข้างสนาม เหนือบ่อสายฟ้าความเงียบคงอยู่ชั่วขณะหนึ่ง จักรพรรดิดาบสวรรค์แห่งนิกายผู้แสวงหาดาบกระแอมในลำคออย่างกระทันหันและพูดอย่างไม่รีบร้อน ตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนมีเจ้าของก็ดีแต่โครงสร้างปัจจุบันของสวรรค์ชางซวนนั้นยังไม่มั่นคง หากถูกบังคับข้าเกรงว่ามันจะทำให้เกิดพายุเลือดได้สิ่งนี้จะทำให้ความแข็งแกร่งโดยรวมของสวรรค์ชางซวนอ่อนแอลงไปก็เท่านั้น ในหมอกหนาทึบที่ปกคลุมท้องฟ้ามาลั่วแห่งนิกายผีสวรรค์ตบพุงที่ป่องของเขาและพูดเบาๆแต่ตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนได้ปรากฏขึ้นมาแล้วเราไม่สามารถเพิกเฉยต่อมันได้หรอกรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าที่ซื่อสัตย์ของผู้นำนิกายกู่จิงแห่งนิกายพิชิตมังกรทะเลเหนือ ดังนั้นเจ้าจึงอยากเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์ชางซวนใช่หรือไม่ นิกายผีสวรรค์อาจไม่มีความสามารถนั้นผู้นำนิกายแห่งนิกายนางฟ้าร้อยดอกไม้ซ่านจิงจือเจ้าด้วยน้ำเสียงเฉยเมยผู้นำนิกายเซิ่งหยวนหัวเราะเบาๆเมื่อได้ยินคำแนะนำจากตัวแทนของนิกายอื่นๆข้ามีข้อเสนอ นิกายทั้งหกของเราสามารถจะตั้งพันธมิตรและผลัดกันดูแลตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งได้คนอื่นๆพิจารณาข้อเสนอนี้อย่างจริงจังผู้นำนิกายชิงหยางยิ้มเยาะอย่างใจเย็น เป็นพันธมิตรงั้นเหรอ จะต้องมีผู้นำพันธมิตรเกี่ยวข้องกับข้อเสนอของเจ้า อย่ามาบอกข้าว่าเจ้าอยากเป็นเจ้าแห่งพันธมิตร และเป็นคนแรกที่จะรักษาตาประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนเอาไว้ ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนกล่าวที่ท่าทีข่มขู่ นิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ของข้าแข็งแกร่งที่สุด ถ้าพวกเราไม่เป็นผู้นำ เจ้าคิดว่านิกายชางซวนที่กำลังล่มสลายของเจ้า ควรเป็นผู้นำหรืออย่างไร เขาไม่ได้ปฏิเสธว่าเขามีความคิดเช่นนั้น ผู้นำนิกายชิงหยางเหลือบมองคนอื่นๆ ข้ากังวลว่าความทะเยอทะยานของเจ้าจะไม่หยุดอยู่แค่ตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวน แต่จะผนวกนิกายอื่นๆ และปกครองดินแดนแห่งนี้อย่างแท้จริง ดวงตาจักรพรรดิดาบสวรรค์ซ่านซิงซือและยอดฝีมือคนอื่นๆเปล่งประกาย แม้ว่าพวกเขายังคงเงียบไม่พูดอะไร แต่พวกเขาก็มีความระมัดระวังมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หากผู้นำนิกายเซิ่งหยวนเป็นคนแรกที่ได้รับหน้าที่ควบคุมตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวน เขาน่าจะพยายามควบคุมมันให้ได้สำเร็จ และถ้าเกิดทำสำเร็จขึ้นมา ความแข็งแกร่งของเขาก็จะพุ่งสูงขึ้น ทำให้เขาสามารถก้าวข้ามสภาวะเขตวิถี ก้าวไปสู่ระดับผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้ เมื่อสิ่งนั้นได้เกิดขึ้น ก็ไม่มีใครในสวรรค์ชางซวนเทียบเทียมเขาได้ โอกาสที่เขาจะส่งมอบตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนให้นั้น ก็มีน้อยลงไป ผู้นำนิกายชิงหยางสัมผัสได้ถึงความระมัดระวังในดวงตาของพวกเขา เขาจึงยิ้มและกล่าวต่อ ข้อคิดเห็นของข้าถูกต้องหรือไม่ ทุกคนต่างเงียบงัน ผู้นำนิกายเซิงหยวนอดไม่ได้จะถอนหายใจยาวเมื่อได้ยินดังนั้น เดิมทีข้าคิดว่าเรื่องนี้จะสามารถยุติลงได้โดยสันติ ใครเล่าจะจินตนาการว่าเรื่องนี้จะจบลงเช่นนี้ ตูม ก่อนที่เสียงของเขาจะค่อยๆจางหาย เขตแดนแห่งกฎสีเงินก็แผ่กระจายออกจากร่างของเขา เปรียบเป็นเกราะป้องกันรอบตัว ขึ้นพลังเขตแดนแห่งกฎแห่งความกลัวปะทุขึ้น เขาเดินเข้าไปข้างหน้าด้วยสีหน้าเฉยเมย ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังของผู้นำนิกายชิงหยางทันทีราวกับภูตผี ผู้นำนิกายเซิงหยวนปล่อยฝ่ามือของเขา ซึ่งแสงสีเงินรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว นี่คือพลังที่แท้จริงของเขตแดนแห่งกฎ พลังมหาศาลของเขตแดนแห่งกฎและพลังหยวนประสานกัน จนกลายเป็นพลังอันน่าสะพรึงกลัว ซึ่งผู้ที่มีพลังสภาวะเขตวิถีเท่านั้นที่จะสามารถใช้มันได้ พลังนั้นคือรากฐานของเขตแดนแห่งกฎ พื้นที่โดยรอบฝ่ามือของผู้นำนิกายเซิ่งหยวนแตกกระจาย เห็นได้ชัดว่าไม่อาจต้นทอพลังมหาศาลได้ หากวัดความแข็งแกร่งของเขาด้วยจำนวนดาวหยวน ก็มีโอกาสสูงที่จะมีถึงหลายร้อยล้านดวงเลยทีเดียว ปุ้ม ฝ่ามือทำลายล้างนั้นพุ่งทะลุอากาศ มุ่งตรงไปที่ผู้นำนิกายชิงหยาง ผู้นำนิกายเซิงหยวนตั้งใจอย่างชัดเจนที่จะบดขยี้คนหลังอย่างรวดเร็ว เพื่อขัดขวางยอดฝีมือระดับสูงคนอื่นๆ เจ้าช่างกล้า ผู้เฒ่าเสวียนเป็นคนแรกที่ตระหนักถึงเจตนาของผู้นำนิกายเซิงหยวน เขาส่งเสียงคำรามด้วยความโกรธออกมาในทันที แสงจากสภาวะเขตวิถีระเบิดออกมาจากร่าง แต่ร่างเล่ยจุนก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขา หมัดเล่ยจุนฟาดผ่านอากาศ พลังสภาวะเขตวิถีก็พุ่งออกมาพร้อมกับเสียงฟ้าร้อง เพื่อหยุดผู้เฒ่าเสวียนเอาไว้ หลังจากการเปิดเผยความลับ เล่ยจุนก็รู้ว่าเขาไม่สามารถได้รับการยอมรับในนิกายชางซวนได้อีกต่อไป ดังนั้นท่าทางของเขาจึงเอนเอียงไปที่นิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ เขารู้ว่าเขาจะสามารถถอยกลับได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ ก็ต่อเมื่อฝ่ายนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ชนะเท่านั้น เลยจุน เจ้าคนทรยศ ผู้เฒ่าเสวียนโกรธจัดขณะที่เขาเปิดฉากโจมตีอย่างโหดร้าย เล่ยจุนยังคงไม่มีอารมณ์ใดๆในขณะที่เขาใช้งานสภาวะเขตวิถีเพื่อป้องกันการโจมตีของผู้เฒ่าเสวียน ยอดฝีมือชั้นนำคนอื่นๆถอยกลับเมื่อพวกเขาเห็นการต่อสู้ปะทุขึ้นระหว่างทั้งสองนิกายนี้ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาตั้งใจจะนั่งดูบนภูเขาต่อไป ชมดูเสือต่อสู้กัน เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบัน แม้ว่าความสมดุลภายในนิกายชางซวนจะถูกทำลาย แต่นิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ก็ยังต้องจ่ายในราคาที่สูงมาก เพื่อทำลายพวกเขาให้หมดสิ้น เมื่อสิ่งนั้นได้เกิดขึ้น นิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ก็จะอ่อนแอลง ทำให้ยากต่อการดำรงตำแหน่งที่แข็งแกร่งเอาไว้ ผู้นำนิกายเซิ่งหยวน หากเจ้าต้องการฆ่าข้าเพื่อแสดงพลัง เจ้าประเมินตนเองสูงเกินไปแล้ว ผู้นำนิกายชิงหยางคำรามขณะที่แสงสีเขียวอมฟ้าของเขตแดนแห่งกฎปกคลุมร่างของเขา เขาและผู้นำนิกายเซิ่งหยวนต่างก็เป็นผู้ที่อยู่ระดับสภาวะเขตวิถี ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนจะกำจัดเขา ปากของผู้นำนิกายเซิ่งหยวนโค้งขึ้นในลักษณะแปลกๆเมื่อได้ยินเช่นนั้น มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ จู่ๆก็มีกลุ่มควันสีทองลอยขึ้นมาจากหัวของผู้นำนิกายเซิ่งหยวน จากนั้นไม่นานก็มีเสียงเล็กๆดังขึ้นจากกลุ่มควัน มันคือเปลวเพลิงสีทองที่ก่อขึ้นอย่างรวดเร็วในเหนือหัวของเขา โลกทั้งใบดูเหมือนจะหยุดลง เมื่อเปลวเพลิงสีทองปรากฏขึ้น เปลวเพลิงสีทองลุกโชน พื้นที่โดยรอบก็พังทลายลงอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับภาพวาดสีน้ำมันที่กำลังลุกไหม้ พลังงานมหาศาลที่ไม่อาจบรรยายได้ได้ออกมา เปลวเพลิงสีทองดูเหมือนจะสามารถเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไม่มีสิ่งใดสามารถขวางทางมันได้เลย เปลวเพลิงสีทองสะท้อนออกมาในดวงตาของผู้นำนิกายชิงหยางในทันที เช่นเดียวกับยอดฝีมือชั้นสูงจากนิกายอื่นๆ ในขณะที่ความไม่เชื่อที่ไม่อาจบรรยายได้ปรากฏบนใบหน้าของพวกเขา นั่นมันเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ ครู่ต่อมาก็มีเสียงร้องตกใจดังขึ้นหลายครั้ง ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนไปถึงขั้นสภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์แล้วเหรอ ผู้ฝึกที่อยู่ขั้นเหนือสภาวะเขตวิถีถูกเรียกว่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ และระดับสภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์คือขอบเขตการฝึกที่สูงที่สุดในโลกใบนี้ แต่ตั้งแต่ที่สวรรค์แห่งชางซวนถือกำเนิดขึ้นมา ปรมาจารย์ชางซวนก็เป็นสภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงเพียงคนเดียว แต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าผู้นำนิกายเซิ่งหยวนก็ได้ก้าวเท้าเข้าสู่สภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นเดียวกัน ท่ามกลางเสียงสะดุ้งตกใจนับไม่ถ้วน ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนก็ยื่นนิ้วออกมาสองนิ้ว เปลวเพลิงสีทองทะลุผ่านอากาศปรากฏตรงปลายนิ้วของเขา จากนั้นเขาก็ชี้ไปที่เขตแดนแห่งกฎสีน้ำเงินเขียวที่ห่อหุ้มร่างของผู้นำนิกายชิงหยาง ฟิว เมื่อเปลวเพลิงสีทองแกว่งไกวเขตแดนแห่งกฎที่ควรจะทำลายไม่ได้ในสายตาของคนทั่วไป กลับถูกเผาไหม้ในทันทีเหมือนกับแผ่นกระดาษ ผู้นำนิกายชิงหยาง ถึงเวลาที่จะไปอยู่กับอาจารย์ของเจ้าแล้ว ปุ้ง รอยยิ้มชั่วร้ายปรากฏบนริมฝีปากของผู้นำนิกายเซิ่งหยวน เปลวเพลิงสีทองบนปลายนิ้วของเขาพุ่งทะลุผ่านเขตแดนแห่งกฎพุ่งไปที่ผู้นำนิกายชิงหยาง หากเปลวเพลิงกระทบกับเขาเข้า แม้แต่พลังสภาวะเขตวิถีก็จะถูกเผาไหม้จนหมดสิ้น เพราะมันเป็นเปลวเพลิงของระดับสภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์ ฟิว นิ้วที่ลุกโชนของผู้นำนิกายเซิ่งหยวนพุ่งตรงไปที่ผู้นำนิกายชิงหยาง เมื่อเปลวเพลิงสีทองลุกโชนขึ้น ทุกสิ่งก็ถูกเผาไหม้จนกลายเป็นความว่างเปล่า แม้แต่เขตแดนแห่งกฎที่อยู่โดยรอบผู้นำนิกายชิงหยางก็ถูกทำร้ายในทันที เขตแดนแห่งกฎนั้นสามารถต่อต้านได้ด้วยเขตแดนแห่งกฎอื่นๆเท่านั้น แต่เขตแดนแห่งกฎมีผลเพียงเล็กน้อย ต่อผู้ที่อยู่ในระดับสภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากสภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์มีเพลิงศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสามารถเผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ได้ แม้แต่เขตแดนแห่งกฎก็ยังเปราะบางเหมือนดังกระดาษ การโจมตีของผู้นำนิกายเซิ่งหยวนทำให้ทุกคนต้องประหลาดใจ ไม่มีใครสามารถจินตนาการได้ว่าผู้นำนิกายเซิ่งหยวนจะสามารถเรียกเพลิงศักดิ์สิทธิ์ออกมาได้ เนื่องจากการโจมตีที่เฉียบขาดนี้ ผู้นำนิกายชิงหยางจึงรู้ว่าไม่มีทางหลบเลี่ยงได้ แม้ว่าจะตกใจและหวาดกลัว เขาทำได้เพียงเฝ้าดูยังช่วยไม่ได้ ขณะที่นิ้วมือสีทองที่ลุกเป็นเพลิงเคลื่อนเข้ามาอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าชะตากรรมของเขาถูกกำหนดไว้แล้ว เป็นไปไม่ได้ที่จะหลุดพ้น เมื่อถูกโจมตี แม้แต่คนที่แข็งแกร่งอย่างผู้นำนิกายชิงหยางก็จะต้องตายอย่างแน่นอน ท่านผู้นำนิกาย การแสดงออกของปรมาจารย์ไปเหมย ปรมาจารย์แห่งยอดเขาหงหยาและคนอื่นๆเปลี่ยนไปอย่างมาก ขณะพวกเขาร้องตะโกนด้วยความตกใจ จากสิ่งที่พวกเขารู้ ผู้นำนิกายเซิ่งหยวน น่าจะแข็งแกร่งกว่าผู้นำนิกายชิงหยางเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จึงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะเอาชนะผู้นำนิกายชิงหยาง ใครจะคิดว่าผู้นำนิกายเซิ่งหยวนจะปกปิดความแข็งแกร่งของเขาเอาไว้ พวกเขารู้ว่านิกายชิงหยางกำลังตกอยู่ในอันตราย แต่แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะช่วยได้ เมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่ง ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาไม่ใช่ผู้ที่มีพลังสภาวะเขตวิถีที่แท้จริงด้วยซ้ำ ที่บริเวณรอบนอก ยอดฝีมือระดับสูงจากนิกายอื่นๆก็ส่งสีหน้าเคร่งขรึมเช่นเดียวกัน ฮ่าฮ่าฮ่านิกายช้างซวนกำลังมีปัญหาใหญ่แล้ว มาลั่วแห่งนิกายผีสวรรค์หัวเราะคิกคัก ดวงตาเป็นประกายไปด้วยความโลภ นิกายช้างซวนเป็นหนึ่งในนิกายหลักทั้งหก หากผู้นำนิกายชิงหยางนั้นตาย นิกายช้างซวนจะต้องตกจากตำแหน่งอย่างแน่นอน เมื่อสิ่งนั้นได้เกิดขึ้น ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนจะรู้สึกถึงโอกาส เนื่องจากรากฐานที่ลึกซึ้งและมั่นคงของนิกายช้างซวน แต่สุดท้ายดวงตาของยอดฝีมือชั้นนำคนอื่นๆก็เบิกกว้าง พวกเขาไม่ได้ต้องการเห็นผู้นำนิกายชิงหยางตาย นั่นเป็นเพราะว่าจะทำให้โครงสร้างของสวรรค์ชางซวนนั้นเปลี่ยนไป ท้ายที่สุดแล้ว หากไม่มีนิกายชางซวนคอยคานอำนาจของนิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ นิกายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนก็ช่างน่ากลัวเกินไป เพลิงศักดิ์สิทธิ์ได้ทำให้พวกเขาหวาดกลัวจนขยับตัวไม่ได้แล้ว ดังนั้นจึงไม่มีใครกล้าเข้าช่วย ด้วยเหตุนี้ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนจึงได้แต่เฝ้าดูผู้นำนิกายชิงหยางตกอยู่ในอันตราย ฟับ แต่ในขณะนั้นเองมีเงาปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันทางด้านหลังของไปเหมยและคนอื่นๆ ศิษย์น้อง การแสดงออกของชายชาราไปเหมยปรมาจารย์แห่งยอดเขาหงหยาคนอื่นๆก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก เหลียนยี่ ใบหน้ารอเหลาของปรมาจารย์เหลียงจุนเต็มไปด้วยความวิตกกังวล แต่หลิวเหลียนยี่กลับเพิกเฉยต่อเสียงร้องของพวกเขา ดวงตาอันงดงามของนางเต็มไปด้วยความเกลียดชัง อยากจะเผาร่างของผู้นำนิกายเซิ่งหยวนจนไหม้เป็นจุน ในที่กักเก็บพลังของหลิวเหลียนยี่ได้เริ่มสั่นสะเทือนขณะที่พลังหยวนอันสง่างามไหลออกมา โดยไม่มีทีท่าว่าจะสงวนเอาไว้ ผู้นำนิกายเซิ่งหยวนก็สัมผัสได้ว่าหลิวเหลียนยี่กำลังเคลื่อนไหวด้วยความเร็ว แต่ดวงตาของเขากลับไม่กระพริบแม้แต่น้อย เจ้ายังไม่ได้เหยียบย่างเข้าสู่สภาวะเขตวิถีด้วยซ้ำ เจ้าอยากตายหรือไง พลังหยวนเขตแดนแห่งกฎที่น่าสะพรึงกลัวรวมตัวกันบนฝ่ามืออีกครั้ง แสงสีเงินอันพรางพรายทำให้พื้นที่โดยรอบแตกร้าว แต่หลิวเหลียนยี่ไม่แสดงท่าทีจะยอมแพ้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลังที่น่ากลัวของผู้นำนิกายเซิ่งหยวน ดวงตาของนางแน่วแน่และสงบนิ่ง ในขณะที่มือของนางพับเป็นผนึกอย่างรวดเร็ว ฟึม ภายในที่กักเก็บพลังหยวนของนาง แหล่งกำเนิดพลังได้เริ่มมีการเผาไหม้ คลืด พลังหยวนทรงพลังอย่างไม่มีที่ใดเปรียบพุ่งออกมาอย่างบ้าคลั่ง พลังสั่นสะเทือนแผ่นดินระเบิดออกจากร่างของหลิวเหลียนยี่ทำให้โลกที่อยู่โดยรอบของนางนั้นต้องเปลี่ยนสี เมื่อเห็นเช่นนี้ ลูกตาของทุกคนก็หดตัวลง พร้อมร้องตะโกนออกมาว่า นั่นนางกำลังเผาแหล่งกำเนิดพลัง นางบ้าไปแล้ว เมื่อแหล่งกำเนิดพลังถูกเผาไหม้จนหมดสิ้น หลิวเหลียนยี่จะตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ศิษย์น้อง ใบหน้าของชายชาราไปเหมยมีสีหน้าเคร่งขรึม ในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจแผนของหลิวเหลียนยี่ นางตั้งใจจะจุดเพลิงแห่งแหล่งกำเนิดพลังของนาง เพื่อช่วยผู้นำนิกายชิงหยาง ดวงตาปรมาจารย์หลิงจุนแทบจะหลุดออกจากเบ้าขณะที่เขาพุ่งไปหาหลิวเหลียนยี่ด้วยความบ้าคลั่งพร้อมกับคำราม ไม่หลิวเหลียนยี่หันศีรษะและเผยรอยยิ้มเย้ยหยัน หันมาที่ปรมาจารย์หลิงจุนที่พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว หลิงจุน ข้าขอโทษ ที่ทำท่าเหมือนโกรธเจ้าตลอดหลายปีที่ผ่านมา ข้าเป็นคนบาป เป็นคนบาปที่ฆ่าอาจารย์ ดังนั้นให้ข้าชดใช้บาปนั้นในตอนนี้ ในช่วงเวลาต่อมา แสงที่ไร้ขอบเขตก็พุ่งออกมาจากร่างของนาง พลังหยวนอันไร้ขอบเขตดูเหมือนจะควบแน่นเป็นชั้นผลึกรอบๆร่างอันบอบบาง ในที่สุด พลังทำลายล้างก็พุ่งเป้าไปที่ผู้นำนิกายเซิ่งหยวน ตึม ใบหน้าผู้นำนิกายเซิ่งหยวนมืดมนลง เขาไม่สามารถละเลยการโจมตีที่มาจากการระเบิดของแหล่งกำเนิดพลังได้ เขาถอนนิ้วเพลิงศักดิ์สิทธิ์ของเขาออกและหันไปทางริวเลียนยี่ที่กำลังเผาแหล่งกำเนิดพลังของนาง ตึม พลังทั้งสองปะทะกันในพริบตาคลื่นกระแทกอันสั่นสะเทือนแผ่นดินถูกพัดออกไป ทางโลกดูเหมือนจะพังทลายลง ผืนดินแตกออกเป็นเสี่ยงๆรอยแยกขนาดใหญ่แผ่ขยายไปในทุกทิศทาง รอยแตกนั้นไปทั่วเริ่มปรากฏให้เห็น มิติบริเวณโดยรอบแตกร้าวราวกับกระจก ยอดฝีมือจากทุกฝ่ายถอนกำลังออกไปอย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงแรงระเบิดนี้ ผู้นำนิกายชิงหยางก็ถอยกลับเช่นเดียวกัน ใบหน้าของเขาซีดเผือกขณะจ้องมองไปยังที่มาของคลื่นกระแทก มือของเขากำแน่นขณะดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความโกรธ เจ้านี่สร้างปัญหาให้มากมายตั้งแต่ยังเด็กเลย ความเสียหายเกิดขึ้นเป็นเวลานานก่อนจะค่อยๆหยุดลง สายตาจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้ามาในทันทีเห็นเพียงผู้นำนิกายเซิ่งหยวนที่มีใบหน้าดูร้ายยืนอยู่กลางอากาศ แขนเสื้อของเขาถูกฉีกขาดและเลือดหยดจากปลายนิ้ว เปลวเพลิงสีทองเหนือหัวเขาเริ่มจางลงและอ่อนกำลัง แต่ร่างของหลิวเหลียนยี่ได้หายไปจากโลกนี้แล้ว ทั้งสถานที่เงียบสงบอย่างยิ่ง ไม่มีใครจินตนาการได้ว่ายอดฝีมือสภาวะชั้นนำจะตายในช่วงเวลานี้ ไม่ ปรมาจารย์หลิงจุนส่งเสียงคำรามอย่างเศร้าโศกไปยังท้องฟ้า ในช่วงเวลาต่อมาดวงตาของเขาก็แดงก่ำ เมื่อแหล่งกำเนิดพลังในร่างของเขาก็เริ่มจุดประกายเช่นเดียวกัน ปึ้ง แต่ผู้นำนิกายชิงหยางก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาอย่างรวดเร็ว ตบหน้าอกของเขาและผลักเข้าไปด้านหลัง หลิงจุน สงบสติอารมณ์ก่อน ปรมาจารย์หลิงจุนคุกเข่าลงตะโกนเสียงดังเหมือนสัตว์อสูรที่ได้รับบาดเจ็บ ไปเหมยปรมาจารย์แห่งยอดเขาหงหยาและคนอื่นๆต่างกำมือแน่นเช่นเดียวกัน ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกอย่างเจ็บปวด พวกเขารู้ว่าหัวใจของหลิวเหลียนยี่เต็มไปด้วยความตำหนิตนเองและสำนึกผิด นางมีความคิดตัดสินใจจะฆ่าตัวตายมานานแล้ว เพราะนั่นเป็นหนทางเดียวที่นางจะได้รับความสงบและความโล่งใจ อาจกล่าวได้ว่านิกายชางซวนได้รับความสูญเสียอย่างน่าเศร้าแล้วในวันนี้ ในดินแดนลึกลับ โจหยวนก็ตกตะลึงกับการต่อสู้ในโลกภายนอกเช่นเดียวกัน เขาไม่เคยคาดคิดว่าปรมาจารย์หลิวเหลียนยี่จะเลือกระเบิดแหล่งกำเนิดพลังงาน เพื่อพยายามกำจัดผู้นำนิกายเซิ่งหยวนไปพร้อมๆกับนาง แม้ว่านางจะเป็นผู้หญิง แต่นางก็ช่างแข็งแกร่งและไม่ยอมแพ้ เขายังเสียใจมากกับการตายของนาง ท้ายที่สุดแล้วปรมาจารย์ที่งดงามและสง่างามแห่งยอดเขาดอกบัวหิมะ ก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในนิกายชางซวน เขาสงสัยว่าหลี่ชิงซานและคนอื่นๆจะรู้สึกอย่างไรเมื่อได้รู้เรื่องนี้ นอกจากนี้นิกายชางซวนยังได้สูญเสียปรมาจารย์ชั้นยอดสองคนติดต่อกันทำให้ตำแหน่งของพวกเขาในการต่อสู้เพื่อชิงตราประทับศักดิ์สิทธิ์ชางซวนพลิกผันอย่างรวดเร็ว ในตอนนี้นิกายชางซวนเสี่ยงต่อการถูกทำลาย หากโจหยวนสูญเสียนิกายชางซวน สถานการณ์ของเขาก็จะยิ่งเลวร้ายอย่างยิ่ง ไม่เพียงแต่เขาเท่านั้น จักรวรรดิต้าโจก็อาจจะล่มสลายได้ในพริบตา โจหยวนกำหมัดแน่น อันตรายกำลังพุ่งเข้ามาจากทุกทิศทางราวกับคลื่นที่ไม่อาจหยุดยั้ง ทำให้เขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังหายใจไม่ออก ในช่วงวิกฤตเช่นนี้ เขาจะทำอะไรได้กัน เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ปรมาจารย์หลิวเหลียนยี่เราตุยไปแล้วนะ โอ้โห ช่างน่าสงสารซะจริง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ติดตามรับฟังในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อให้พลาดคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ